ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้มาดู Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F สีไตรคัลเลอร์นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับผม สิบหก แท้นะครับ ไม่ใช่จด สิบหก นะครับ อ่า มาดูมีท่อนะครับผม ท่อค่อนข้างนุ่มนะครับ ไม่แผด เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สภาพสวยนะครับผมคันนี้ มีการล้มกลางนะครับผม ไฟท้ายเลี้ยวในตัวนะครับ สวยๆนะครับผม ไตรคัลเลอร์นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หน้าเพจ หน้าเว็บไซต์นะครับผม เงินสดมีส่วนลด เงินผ่อนเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ เซ็นสัญญาถึงที่ทั่วประเทศนะครับผม จัดส่งให้ด้วยนะครับ อยากได้รูปตรงไหนเพิ่มเติม ทักมาวิดีโอคอลดูได้ตลอดนะครับผม